สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้แป้งก็อยากจะมาทักทายทุกคนหน่อยแล้วกันเนาะก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ก็อย่างที่แป้งบ่นๆไปในคลิปอะเนาะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า ขาด passion อะไรนิดนึงในการทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแป้งก็ได้รับ feedback จากลูกดวงลูกเพจนะที่มาคอมเมนต์ซึ่งน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วแป้งก็จะเหมือนกับว่าจะมีคอนเทนต์ด้วยก็คือคลิป สิบสอง ราศียังมีอยู่ไหมมีอยู่นะคะ คลิปธาตุทั้งสี่ยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่นะคะนะแต่ว่าเนี่ยครั้งนี้นะคะแป้งจะมีการไลฟ์สด ดูดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถาม เดือนละหนึ่งครั้งไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะได้มาเจอกันทุกเดือนเลย ได้มาพบปะพูดคุยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการได้พูดคุยถึงปัญหาชีวิตอะไรต่างๆด้วยอ่ะแต่ก่อนที่จะเก๋ขอฝากนิดนึงนะ คือจะบอกว่า อ่ะอันนี้ขายของเลยพูดตรงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหม <coughs> ตอนนั้นนะหมอไม่ได้ขายของนะ คือรีวิวให้เขาฟรีจริงๆ แล้วก็รีวิวจริงๆ เพราะว่าหมอเองทานจริงๆนะคะ และคราวนี้เนี่ยทางบอร์ดบริหารของ Palm Rice นะคะเอ็นดูแป้งมากๆนะคะ ก็เลยอ่ะให้รีวิวต่อนะคะ แล้วก็ อ่ะขายมันซะเลยเนาะเออ ขอขายของหน่อยแล้วกันนะคะอ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาชงให้ดูด้วยนะคะ อืม โอเค นะ อ่ะ คือใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะทักไปได้ที่เพจตั้งขึ้นรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้เลยนะหรือว่าทุกคนจะสามารถแคปหน้าจอแคปตอนนี้เลยก็ได้ค่ะ อ่าโอเคนะแคปแล้วก็ ส่งไปให้ใน inbox นะคะ แล้วก็บอกว่าทานตามหมอแป้งค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินน่ารักน่ารักนะคะ คอยแนะนำเนาะอ่ะอย่างนี้ก่อนเลย เราก็ตัดนะคะ แล้วชง นะคะ อืม นะนี่นะคะคอลลาเจนเนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม นะ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะเขาบอกว่าให้ละลายน้ำประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวจะชงให้ดูเลยนะ อ่าโอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมมากๆเลย นะอ่า แล้วจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่แป้งรีวิวไปอ่ะจริงๆต้องขอบคุณลูกดวงด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ลูกดวงถามมาเยอะมากนะคะ ทั้งทางเอ่อ เพราะแป้งไม่ได้ขายตอนนั้นน่ะ แล้วก็ Facebook ส่วนเอ่อ Facebook ของ หมอแป้งด้วย แล้วก็ทาง inbox ส่วนตัวด้วย แล้วก็ทาง ไลน์ Official ด้วยนะคะ แล้วก็มีการ feedback กลับไปทาง Palm Rice ด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อืมกลิ่นหอมมากเลยนะคะ มีทั้ง บี หนึ่ง บี สอง นะคะ แล้วก็ คิว สิบ แล้วก็มีกูต้าด้วยนะคะ วิตามิน เค หนึ่ง มี zinc มีไบโอ ดี สาม นะคะ ช่วยอะไรบำรุงผิวนะคะ ให้กระจ่างใสกระชับเต่งตึง แล้วก็ลดรอยดำรอยแดงด้วย ผิวอาจจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็ทำให้แบบผิวที่มันแห้งกร้านชุ่มชื่น จริงๆแล้วอ่ะหมอตรงหมอพูดตรงหมอพูดขี้เกียจทาครีมนะ จริงๆ แล้วทานตัวนี้มานะคะ จริงๆ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ที่หมอทานคู่กันคือตัวนี้ นะแต่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ เป็นกูต้าเลยขาวเลยแต่ว่าจริงๆทานคู่กันจะดีมากคือผิวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าต้องดูพื้นฐานผิวของแต่ละคนนะอย่างหมอเองเป็นคนผิวไม่ใช่ผิวคนขาวที่เป็นคนจีนขนาดนั้นนะคะแต่ตอนนี้หมอเป็นหมอผิวใสขึ้นจนเห็นเส้นเลือดอะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในกล้องนี้เห็นไหมอะเห็นเส้นเลือดสีเขียวๆของหมอไหม นะคะเออตัวนี้หมอทานไปแค่สองกล่องเองนะแต่ว่าอันนี้ทานไปห้าหกกล่องแล้วนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะทานตอนเช้าแล้วมันจะทำให้แบบเฟรชในตอนเช้านะคะอืมจริงๆตัวมีส่วนช่วยในการลดลดการปวดข้อนะคะกระดูกแข็งแรงด้วยอืมเล็บไม่ฉีกเปราะอันนี้ก็เหมือนกันหมอเป็นคนที่เล็บ ไม่แข็งแรง แล้วทานตัวนี้ก็เออมันก็เห็นผลดีแต่อย่างที่บอกนะคะไม่ได้บอกว่าขาวจั๊วเป็นคนจีนนะเป็นผีจีนไม่ใช่นะ <laughs> นะคะเออ คือรสชาติดีมากๆเลย รสชาติดีมากๆเลยนะคะอ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวทุกคนรำคาญนะก็อย่างที่บอกนะคะอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่า ทุกเดือนจะมีไลฟ์สดแน่นอน YouTube หนึ่งครั้ง TikTok หนึ่งครั้งดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามและอาจจะเป็นการปรึกษาปัญหาชีวิตด้วยนะคะแต่หมอจะแจ้งก่อนล่วงหน้าให้เตรียมตัวกันไว้เลยเตรียมคำถามเอาไว้เลยแล้วก็จะถามกันรัวๆเลยเดี๋ยวเราจะมาเจอหน้ากันทุกเดือนนะอย่าคิดถึงโอเคนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ จริงๆอ่ะทาง Prime Life เนี่ยนะคะมีหลายๆผลิตภัณฑ์นะคะก็ลองไปดูกันนะอ่ะอย่างตัวนี้อย่างตัวนี้เหมือนกัน อ่ะ พอดีอ่ะอย่างอ่ะสองตัวนี้ตัวขาวอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวเอ่อเป็นพรามคอดี้นะคะตัวนี้แต่ตัวนี้หมอก็ทาน ทานได้ประมาณสองกล่องแล้วบอกตรงๆว่าหมอเป็นคนที่ทำงานเยอะพักผ่อนน้อยหลับสนิทจริงๆนะทานแล้วค่ะอืมจริงๆตัวนี้มันมีเป็นรวมของสารสกัดของสมุนไพร สมุนไพรหลายตัวเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะรำคาญขายของเยอะแล้วก็เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะก็เข้าไปที่พรามได้เลยนะเลยอันนี้เป็นพรามไรคอดี้เป็นเอ่อเป็นศูนย์รวมสมุนไพรของถังเช่านะคะมีพวกเห็ดลิงจือโสมแล้วก็กระชายดำแล้วก็ขิงแล้วก็สมุนไพรอีกหลายชนิดเลยถ้าใครสนใจนะคะอย่างที่บอกว่าอ่ะ แคปหน้าจอกันอีกทีนะคะ แคปหน้าจอกันอีกทีอ่ะแคปอย่างนี้เลย อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ ไลน์ Official ของแป้งได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคทุกคนนะคะถ้าพร้อมกันแล้วนะคะก็ไปดูคลิปทั้งสิบสองราศีกันประจำเดือนกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Energy ของคุณคือ The Sun ค่ะ The Sun คุณจะได้รู้หัวใจตัวเอง แล้วคุณกำลังจะหลุดจากบ่วงพันธนาการ หมอรู้สึกได้เท่านี้เลยว่ามันเป็นการ The Sun คือสาคือแสงที่สาดส่องออกมาให้เป็นที่ประจักษ์แล้วคุณจะได้รับรู้แล้วว่า ความจริงของชีวิตของคุณมันคืออะไร คุณจะไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ทีนี้มาดูว่าสถานการณ์ของคุณคืออะไร ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเรื่องของคนรักเก่า ยังคาราคาซังอยู่ จะกลับมาไม่กลับมาเล่นชักเขย่อมีการคุยกับคุณบ้าง แล้วก็ไปบ้างหายบ้างนะคะ คุณเองก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ยิ่งบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู บางท่านบางคนคนเก่าคนรักเก่าของคุณ พยายามที่จะกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณ แต่ไม่คิดที่จะกลับมาจริงจัง ยิ่งทำให้คุณยิ่งจมดิ่ง จมดิ่ง จมดิ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทีนี้มาดูว่าเขาทำแบบนั้นเพื่ออะไร บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ เข้าใจแล้ว เพราะลึกๆแล้วจริงๆแล้วเขายังจากคุณไปไม่ได้หรอกค่ะ ยังมีความเสียดายในตัวคุณ ยังมีความที่ยังลังเลว่าคนใหม่ดีกว่าไหม หรือหรือจะกลับมาแล้วคนเก่าดีกว่า เนี่ยเขามีความสับสนและมีปัญหากับตัวเองอยู่ค่ะ มันเลยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เขานั่นแหละ ยังมาต่อมามาก็รอดก็ติดกับคุณอยู่นะคะ อืม ทีนี้ขอดูว่าแล้วตัวคุณจริงๆ คุณคิดยังไงคนรักเก่าของคุณวายคุณยังรักเขาอยู่ แต่คุณพยายามตัดใจอยู่นะ คุณพยายามรวบรวมสติปัญญาของคุณตัดใจอยู่ แต่ไพ่เจ็ดดาบสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยค่ะ เพราะเขาพยายามจะกลับมาหาคุณตลอดทั้งๆที่ตัวเองก็ไปมีคนอื่นแล้วนะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือ Queen of Cup คุณจะอยู่ในโหมดที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและยังเลือกไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันจะมีใครคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคุณ เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน เป็นคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จัก คนในครอบครัวแนะนำให้รู้จัก ลูกพี่ลูกน้องแนะนำให้รู้จัก คุณจะลองเปิดใจและลองคบดูเป็นอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ส่วนเรื่องคนรักเก่าของคุณจะเป็นยังไงสถานการณ์ความสัมพันธ์ คุณเริ่มที่จะไม่สนใจแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเสียใจและยังนึกและก็ระลึกถึงเขากับความเจ็บปวดที่ผ่านมาอยู่ แล้วเขาจะมี reaction อะไรกับคุณ ส่วนใหญ่เขาจะได้มาแต่ส่องส่องมองมอง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาคุยกับคุณ แล้วก็อาจจะมีกลับมาแซะกลับมาพูดอะไรบางอย่าง ให้คุณรู้สึกว่าต้องเสียดายเขานะ นี่คือสถานการณ์ของสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นของคนโสดนะคะ อืม ขอดูคำแนะนำของคุณหน่อย สามใบค่ะ อืม อือทุกอย่างต้องใช้เวลา เนี่ย ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาของมันเนี่ย กว่าเหรียญจะเติบโตขึ้นได้นะคะ กว่าจะมันจะงอกงาม อย่าจมปลักอยู่กับตัวเอง อย่าให้ตัวเองวนลูปอยู่กับสิ่งเก่า ลุกขึ้นมาปฏิวัติ ไพ่ใบนี้สองเหรียญเป็นการลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เจอสิ่งที่ดีๆ พร้อมรับสิ่งที่ดีๆ ทีนี้ดูไพ่ Oracle Card หน่อยค่ะ อ่ะ heart to heart conversation จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่แบบว่าต้องใช้ใจคุยกันแต่ไม่เราอย่าเพิ่งโลกสวยกับไพ่สำรับนี้หมอแค่เอามาเพื่อเป็นสีสันอย่างหนึ่งแต่ถ้าทายแบบนี้ในคือการเป็นนักพยากรณ์มันต้องทายไพ่ให้บวกกับบริบทของสถานการณ์ด้วยนะคะมันจะทายแตกต่างกันไม่ได้อยู่แล้วเพราะทรายหรือสัญญาณก็ต้องมาในรูปแบบเดียวกันเออ honestly this is your feeling with โอเคมันชัดเจนมากว่าไพ่ใบนี้ถ้าหมอแปลนะมันเป็นความหมายที่เหมือนกับว่า สิ่งแรกที่คุณจะต้องกระทำเลยก็คือว่าคุณควรที่จะต้องเปิดใจยอมรับกับความรู้สึกของตัวเองที่แท้จริงก่อนเสียใจก็คือเสียใจเหนื่อยก็คือเหนื่อยโง่ก็คือโง่ฉลาดก็คือฉลาด นะคะคุณควรใช้หัวใจของคุณคุยกับหัวใจของตัวเอง นะคะอย่างตรงไปตรงมาแล้วคุณจะได้รับความจริงหรือคำตอบของหัวใจของคุณ นะคะอ่ะโอเคประมาณนี้เลยนะคะกับคุณโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมีนลัคนามีน energy ของคุณเป็นไพ่ Nine of Wands นะคะหรือว่าเอ่อเก้าไม้เท้านั่นเอง มันมีแต่ความหวาดระแวงแต่เจ็บปวดนะแต่ก็ยังแบกต่อไปไม่ใช่แบกหรอกแต่ก็ยังที่จะ อยากไปต่อแต่ก็รู้จักระมัดระวังตัวมากขึ้นความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจับพลัดจับผลู Wheel of Fortune ขึ้นมาเลยโชคชะตาเล่นตลกกับเราพาใครคนนึงเข้ามาคุยกับคุณอาจจะมาอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เขาคุณไปเจออยู่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ อกหักหรือเสียใจหรือเศร้าอยู่หรือมีปัญหาชีวิตนะคะ และอาจจะมีการเข้าไปช่วยเหลือกันช่วยอุ้มชูกันในเรื่องของงานในเรื่องของความรู้สึกต่างๆมันก็เลยทำให้จุดประกายของความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นนะคะแต่แล้วสถานการณ์ตอนนั้นก็เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อย ความสัมพันธ์มันยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้ค่ะเพราะว่าเขาคนนี้มัวแต่จมอยู่ในกองทุกข์จมอยู่ในในความอยู่ในเรื่องเก่าๆนะคะไม่หันหลังมาไม่เปิดใจมาเหมือนกับว่าเขาคบคุณไปเพื่อที่จะค้นหาตัวเองคุณเป็นเหมือนกุญแจอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาได้ค้นหาตัวเองว่าชีวิตชีวิตรักของเขาจะไปในทิศทางไหนนะคะไพ่แห่งแมนความสัมพันธ์ก็แหงกันอยู่อย่างเงี้ยไม่มีอะไรคืบหน้า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรเขารักคุณไหมและมีความคาดหวังอยากพัฒนาต่อไปหรือเปล่า อย่างแรกคือเขามีความสุขมากกับการที่ได้คุยกับคุณคุณเป็น energy พลังบวกให้กับเขาให้เขาก้าวทีละก้าวทีละก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่คนคนนี้มีความคาดหวังไหมกับความสัมพันธ์นี้มีค่ะแต่เขาเป็นลักษณะถ้าว่าไปแล้วรักจริงเลยนะคะแต่เขาแค่รู้สึกว่าขอเลือกก่อน ยังอยากอยู่ในบทที่ยังอยากจะเลือกก่อนยังไม่อยากที่จะรีบร้อนอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเขารักเขารักเลยมั่นคงเลยนะตัวคุณเองคิดยังไงกับความรักครั้งนี้คะ ว้าวเขาก็เป็นที่หนึ่งสำหรับคุณเหมือนกันคุณรอได้ไหมคุณรอได้ด้วย The Sun นะคะ Six of Pentacles รอได้แล้วก็ต่างต่างที่จะอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดมากกว่านี้ในความคิดของคุณคุณอยากแลกเปลี่ยนความรู้สึกความคิดกับเขามากกว่านี้เหมือนกันเช่นเดียวกัน Page of Swords เป็นเด็กที่ไม่กลัวคุณไม่กลัวกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย นะคะเออคุณพร้อมที่จะไปต่อนะอืม ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรแนวโน้มของความสัมพันธ์นี่แหละปัญหากำลังจะเกิดขึ้นแล้วกว่าจะผ่านไปได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเขามีการจะมีการได้เดินทางได้เดินทางไกลแล้วเหมือนคุณจะได้พบอะไรบางอย่างว่าการเดินทางของเขานั้นมีการเกี่ยวข้องกับคนรักเก่าบางท่านคุยกับชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์มันก็อาจจะทำให้คุณมีความเสียความรู้สึกอยู่บ้างนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายพอเขากลับมาจากทริปนั้นแล้วกลับมาจากการเดินทางไกลครั้งนั้นแล้วเขาก็จะมีการมาบอกคุณทั้งหมดว่าเขาไปกับคนรักเก่าไปกันที่ไหนไปทำอย่างไรไปเจออะไรกันบ้างเขาจะพูดคุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาอย่างชัดเจนนะคะอืมแต่ว่าคำตอบที่คุณได้รับนั้น กับสิ่งที่ได้ก็คือว่า มันจะได้เคลียร์กันนะต้องบอกเลยว่าได้เคลียร์กันเขาก็จะพูดกับคุณอย่างชัดเจนอย่างตรงไปตรงมาว่าทำไมต้องไปกับคนรักเก่ามีปัญหาอะไรถึงจะต้องไปกับเขามีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันแต่ผลลัพธ์ที่จะออกมาเกิดขึ้นก็คือว่า เขากับคนรักเก่าจะไปยังไงต่อ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดจะจะกลับไปหรือไม่มีมันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะกลับไปแล้วเขารู้สึกเสียใจด้วยซ้ำกับการที่กลับไปแต่ทีนี้มาดูสภาพของคุณจากการที่ได้รับคำตอบของเขานี่ เปิดไว้แล้วเมื่อกี้เปิดขึ้นมาเลยแบบเอยอ่านทีหลังนี่คุณเสียใจมากคุณเสียความรู้สึกมากถึงแม้ว่าเขาจะพูดความจริงก็ตามนะคะแต่สถานการณ์ของความสัมพันธ์โทษทีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นมันเป็นยังไงต่อคะครึ่งครึ่งกลางๆดูสิเนี่ยเท้าอยู่นู่นตัวอยู่นี่ ลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ก็ยังไปกันได้อย่างที่บอกคุณพร้อมที่จะสู้นะคะอืมแล้วก็ขอดู reaction กับของเขาหลังจากนี้จากเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะคะเขากลับมาจมกับตัวเองเพราะว่าเขาก็ผิดหวังในเรื่องของคนรักเก่าที่เขาไปเจอมาเหมือนกัน นะคะแล้วเขาไม่ลุก ขึ้นมาทำอะไรให้กับคุณเลยเหรอ ไม่ค่ะเขารักตัวเองไพ่สี่เหรียญ แล้วตัวคุณจะเอายังไงต่อล่ะถ้าอย่างนั้นขอหนึ่งใบ คุณก็ยังคิดที่จะปลูกต้นรักต่อและปลูกความความสัมพันธ์นี้ต่อคุณรู้สึกว่ามันยังมีความหวังอยู่ นะคะโอเค ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเออไม่โทษทีดูคำแนะนำดีกว่านะคะขอคำแนะนำของชาวราศีมีนลัคนามีนสามใบกับเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะโอเค The Star ถ้าคุณพร้อมแล้วว่าจะไปจากเขาคุณต้องกลับมาจัดระเบียบตัวเองดีๆนะ นะคะและในขณะเดียวกันที่คุณจะไปกับเขาคุณต้องยอมรับกับความเสียใจและ healing ตัวเองเยียวยาตัวเองไปให้ได้ในขณะเดียวกัน นะคะอ่ะดู Oracle Card ค่ะ Oops sorry อ่ะได้แล้วนะคะ อ่ะ ไพ่ Children อ่าอย่าโลกสวยกับ Romantic Angel บอกแล้วนะคะ อืม Your love life is being Or expressed by children บอกเลยอย่าโลกสวย เอ้ย อะไรเริ่มต้นใหม่ไม่ เอ้ย children เอ้ย เด็กไม่ ไพ่ใบนี้อยากบอกคุณ อยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความสัมพันธ์เด็กๆนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องมองทุกอย่างตามโลกความเป็นจริงด้วย ถ้าจะไปต่อ ถ้าจะรอ ก็ต้องมองทุกอย่างตามโลกความเป็นจริงด้วย มันไม่ใช่ puppy love มันไม่ใช่ความ puppy love <laughs> มันไม่ใช่รักที่ puppy love หรือเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ขนาดนั้น เราต้องอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองบนที่ตั้งด้วย ถ้าจะไปกับมันต่อนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ กับสถานะไม่ชัดเจน ชาวราศีมีน ลัคนามีนค่ะ สถานะคนมีคู่ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณหรือ energy ของคุณเป็นไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็หมอได้ดูไพ่เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว บริบทโดยรวมนะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่า คุณทั้งสองคนมีกำแพงที่กั้นปิดกั้นต่อกันแล้วคราวนี้เกิดเรื่องปกปิดปิดบังกันทั้งคู่ ตัวคุณก็มีเรื่องปกปิดปิดบังไม่อยากพูดเขาทั้งหมด เขาเองก็เป็นมีเรื่องปกปิดปิดบังที่ไม่อยากพูดกันทั้งหมด เหมือนกับพูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยแล้วคราวนี้มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาสะสม แล้วพอเกิดปัญหาสะสมหลังจากนั้น มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาทีละเล็กทีละน้อยทีละนิด แล้วความลับก็ค่อยๆถูกเปิดเผยออกมา พอถูกเปิดเผยออกมาในเรื่องความสัมพันธ์ มันก็ทำให้คุณทั้งสองคนเสียความรู้สึก เรื่องที่เสียความรู้สึกจะมีเรื่องเงิน เรื่องเรื่องความรับผิดชอบนะคะ เรื่องของการที่ไปแล้วก็ไม่บอก แล้วเพื่อนก็มารู้อีกที ไปจับอะไรได้กันในโซเชียลมีเดีย เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อืม แต่ถามว่าตัวคุณเป็นยังไง ทั้งสองคนก็ต่างฝ่ายต่างก็พยายามพูดคุยกัน แล้วก็เจรจากันลงตัวในทุกๆครั้งที่มีปัญหานะ คนรักของคุณคิดอย่างไรกับคุณนะคะ The The Empress แล้วก็ ไพ่ Strength นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าชาวราศีมีนลัคนามีน เขาอยากมีลูกกับคุณนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้พวกคุณน่ะ หลงลืมอะไรกันบางอย่างไปหรือเปล่า เคยคิดอยากจะมีลูก หรือว่าเคยคิดอยากจะมีความสร้างครอบครัว แต่ตอนเนี้ยพอคุณพร้อมเขาไม่พร้อม พอเขาพร้อมคุณไม่พร้อม นะคะ แต่ยังไงเขาก็คิดว่าคุณยังเป็นผู้หญิงที่ดีของเขา ยังเป็นผู้ชายที่ดีของเขานะคะ ในกรณีนี้อาจจะเป็นความรักของความสัมพันธ์ที่เคยเลิกกันไปแล้วแล้วกลับมาเป็นแฟนกันอีกรอบหนึ่ง นะ เขารู้สึกว่าต่อให้เลิกกันกี่ครั้งยังไง ก็ยังไปไหนจากคุณไม่รอดสักทีนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคนรักของคุณ Nine of Swords คุณรู้สึกว่าคบกับเขาคุณเหนื่อยจากการที่เจอเรื่องมือที่สามบ่อยมาก เยอะมาก แล้วคุณจะต้องวิ่งตามหาคำตอบ คุณรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วคุณรู้สึกว่าพอแล้ว ฉัน happy กับการอยู่แบบนี้ได้ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งฉันคงจะไม่ไหว แล้วก็ อาจจะต้องมีการพิจารณาและพูดคุยกันกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ นะคะอ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะมีอาจจะมีเหตุทะเลาะกันในเรื่องของการที่เขาอาจจะไปสังสรรค์หรือคุณอาจจะไปสังสรรค์แล้วเกิดปัญหาของความสัมพันธ์เกิดขึ้นแล้วเกิดความไม่แคร์กันปล่อยปัญหาผ่านไปเลยนะคะแล้วคราวนี้ก็ต้องมาปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้ากันอีกมีปัญหากันแล้วก็นิ่งใส่กันอีกไม่สนไม่พูดไม่คุย ignore ใส่กันแล้วมันจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้สุดท้าย ต่างคนต่างก็เป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็มีเหตุผลของตัวเองต่างคนต่างไม่มองแต่ถามว่ายังคบกันต่อไปไหมคบค่ะคบ นะคะแล้วก็ จะมีปัญหากันอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการที่แอบเงินกันเอาไว้อาจจะเป็นคุณของเขา หรือคุณคุณก็ได้หรือเขาก็ได้มีการแอบนะแอบเก็บเงินอะไรกันเอาไว้โดยที่แบบ ไม่ให้รู้นะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้ต้องทะเลาะกันแต่ไพ่ Temperance บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่บอกว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นคุณจะสามารถ balance แล้วก็ทำทุกอย่างได้อย่างลงตัว นะคะแล้วก็อาจจะมีการที่เด็กหรือใครคนหนึ่งที่เป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามาแทรกแซงหรือแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณแล้วทำให้เกิดปัญหาอีกแต่ไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายจะคุยกันได้อย่างลงตัวปรับจูนกันได้นะอืม อ่ะทีนี้ขอดู คำแนะนำสามใบนะคะของความสัมพันธ์คนมีคู่ไพ่เก้าดาบอ้าวนี่ไงเห็นไหมจริงๆรู้กันอยู่แล้วว่าต่างคนต่างก็มีความรักให้แก่กันแต่ว่าต้องวางอีโก้หรือวางตรรกะดูสิบันไดหลายขั้นหลายชั้นหลายตอน บางอย่างบางเรื่องในเรื่องของความรักเราก็อย่าไปคิดอะไรที่มันค่อนข้างเยอะ ในยามที่มันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามีปัญหาใช่มันต้องคิดแล้วแหละนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะแต่ถ้ามัวแต่ไปนั่งคิดแล้วก็เสียใจมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันหายไปตกไปแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันหยุดไปหรือเกิดความเข้าใจผิดกันไปได้เพราะว่าความคิด ที่มันคิดจนเยอะเกินไปตลอดเวลา อืม อ่ะเปิดไพ่ Oracle Card หน่อยค่ะ ขอเปิดไพ่ Oracle Card นะคะ Passion เห็นไหม เห็นไหมเออ Passion อืม ลองไปนับดูดีๆนะถ้าบางคนเพิ่งคบกันหรืออะไรอ่ะคุณเติม เติม passion เข้าไปหน่อยหรือคนหรือคู่ที่คบกันมานานแล้วไพ่บอกว่าควรที่จะต้องเติม passion นะคะให้กันหน่อย อืมเติมสิ่งนี้ให้กันหน่อยคุณลองไปหาดู มันมีค่ะมันมีมันมีจุดที่พวกคุณจะรู้กันอยู่แล้วว่าจุดไหนคือ passion ลองเอาไปปรับตัวปรับจูนเข้าหากันดูนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยนะคะกับคนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ การงานของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะไพ่ King of Wands นั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่เก้าไม้ แล้วก็ Justice นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ อันนี้เรื่องแรกก่อนเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความอะไรต่างๆ ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเอกสารอะไรต่างๆ ด้วย เพราะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของคุณนะคะ ลัคนาชาวลัคนาราศีมีน เป็นดาวพฤหัสไปอยู่ในภพกระดุมพระแน่นอนแหละ แล้วก็อยู่ในราหู พระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยนั่นต้องระวังเลยอยู่คู่กันนะคะ มันเป็นคู่แบ่งครึ่งเนาะ คู่แบ่งครึ่งอยู่ในกระดุมพระ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะต้องทำงานอะไรบางอย่างร่วมกับ partner หรือว่าทำงานอะไรบางอย่างกับคู่สัญญา แล้วมีการแบ่งครึ่งเงินกัน อาจจะมีกันเรื่องผิดเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่าง คดีเหล่านั้นก็จะถูกไกล่เกลี่ยนะคะ แต่ว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องคดีความอะไรต่างๆในเรื่องของงานต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่ กำลัง run project อะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อกำลังหางานก็ดีกำลังจะ run project อะไรต่างๆ มันมีแนวโน้มว่ามันจะผิดพลาดก่อนรอบนึง แล้วจะมีการแก้ไขอีกรอบนึงได้สำเร็จเป็นปกติดีนะคะ นี่ Wheel of Fortune ค่ะ เห็นไหม สามารถหาเงินได้จาก partner ของคุณหรือคนรักหรือหุ้นส่วนของคุณได้ นะคะ จะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน เงินส่วนใหญ่จะมาในเรื่องของการเงินที่ทำเพื่อคนอื่น หรือเป็นเบื้องหลังคนอื่น นั่นเอง เพราะอย่าลืมว่า ราหูเป็นวินาศอยู่กระดุมพระด้วย อยู่คู่กับดาวการเงิน โทษทีอยู่คู่กับดาวกัมมะหรือการงาน การทำงานเบื้องหลังให้ผู้อื่น หรือทำงานร่วมกับผู้อื่น แบ่งครึ่งเงินมา ก็จะทำให้คุณได้เงินมากขึ้นกว่าเดิม นะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีแนวโน้มอีกนิดนึงคือว่ามีแนวโน้มคุณจะได้ใช้ไหวพริบปฏิภาณเพราะว่า King of Wands เป็นเรื่องของการเป็นราชาที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณเก่งมาก เนี่ยเห็นไหมแล้วมีการลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วให้มันเกิดเงินไพ่ Seven of Pentacles ออกมาเนี่ยเจ็ดเหรียญด้วย ให้เกิดเงิน แต่อย่างที่บอกมันต้องผ่านอุปสรรค ผิดพลาดอะไรบางอย่างไปก่อน และสุดท้ายก็จะมีโอกาสสำเร็จนะคะอ่ะโอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนการงานการเงินค่ะ